เกมมือถือใหม่ที่น่าติดตาม การเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าของ Catch & Build Land of Pals ทำให้เกม Monster-Catching R P G นี้เป็นที่สนใจมากขึ้นอีกแล้ว มาดูว่าเกมนี้มีอะไรบ้างที่ทำให้เป็นเกมที่คุณต้องลองเล่นในช่วงต้นปีนี้ Catch & Build Land of Pals จะพาผู้เล่นเข้าไปสำรวจโลก Open World ที่กว้างใหญ่ และไร้ขอบเขตผู้เล่นจะได้เป็นเทรนเนอร์ที่จะออกไปจับ Pal หรือมอนสเตอร์สุดน่ารักที่มีกว่าร้อยชนิดแต่ละชนิดมีความเป็นเป็นต่างกันไปตามภูมิประเทศที่อาศัยอยู่มีภูมิประเทศทั้ง แปด แบบให้เลือกสำรวจ แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น คุณไม่ใช่เพียงแค่เทรนเนอร์ที่จับ Pal เท่านั้นแต่ยังสามารถเลือกชีวิตที่คุณต้องการได้อีก ด้วยคุณสามารถเลือกที่จะเป็นช่างประปา คนเหมือง หรือเชฟเพื่อให้ Pal ของคุณช่วยกันในการสร้างบ้านและพัฒนาที่อยู่อาศัยของคุณ คุณสามารถเลี้ยง Pal ของคุณให้เป็นเหมือนเพื่อนและเพลิงกระแสในชีวิตของคุณได้ และนี่เป็นจุดสำคัญของเกม Pal ของคุณไม่ได้มีไว้แค่ต่อสู้ แต่ยังสามารถทำงานเคียงข้างคุณได้อีก ด้วยคุณสามารถเลือกอาชีพ ให้ Pal ของคุณจากกว่า สิบ อาชีพต่างๆ ที่มีความสามารถและความสัมพันธ์ต่างๆ ที่ช่วยให้คุณสร้างบ้าน และพัฒนาที่อยู่อาศัยของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด Pal ของคุณยังสามารถวิวัฒนาการได้หลายขั้น จากร่างสุดน่ารักกลายเป็นอสูรสุดแกร่งคุณสามารถพัฒนาความสามารถของ Pal ของคุณได้อย่างล้ำลึก และเมื่อคุณพร้อมแล้ว ก็เตรียมตัวไปสู่การต่อสู้เชิงกลยุทธ์ใน Pal Battles ที่มีระบบธาตุแพ้ทางและท่าไม้ตายที่สามารถเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อคุณเตรียมตัวพร้อมแล้วก็เวลาที่จะสร้างเรือเหาะของคุณเอง เพื่อนำกองทัพ Pal บุกตะลุยไปยังดินแดนลึกลับที่ไม่มีใครเคยค้นพบเพื่อปลดล็อกเซอร์ไพรส์สุดอลังการที่รออยู่ เกมนี้มีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากมายอาทิ รอยเท้าสัตว์จับ Pal เกือบร้อยชนิด ออกสำรวจโลกกว้าง แปด ภูมิประเทศ บ้านและสวนสร้างบ้านและมอบหมายงาน Pal ช่วยสร้างบ้านและพัฒนาที่อยู่อาศัย ส่องแสงแวววาวระบบวิวัฒนาการหลายขั้น พัฒนา Pal จากร่างน่ารักสู่ร่างสุดแกร่ง ดักไขว้ต่อสู้เชิงกลยุทธ์ ใช้ระบบธาตุแพ้ทางและท่าไม้ตาย เรือใบสร้างเรือเหาะนำกองทัพ Pal ออกผจญภัยไปยังดินแดนใหม่ แผนที่ผจญภัยโลกกว้าง อิสระในการสำรวจและใช้ชีวิต Catch & Build Land of Pals เป็นเกมที่น่าสนใจ และมีความสนุกที่จะพาเวลาของคุณไปได้อย่างไม่รู้ตัวคุณจะเลือกเป็นเทรนเนอร์ที่เลี้ยง Pal หรือเป็นช่างประปาที่สร้างบ้าน การตัดสินใจอยู่ในมือคุณ มาลองเล่นและพบความสนุกที่รออยู่ในเกมนี้ดูสิ เกมนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าในระบบ Android ผ่าน Google Play Store ไทย คุณพร้อมเข้าไปสำรวจโลกของ Pal หรือไม่ มาลองเล่นและพบความสนุกที่รออยู่ใน Catch & Build Land of Pals